สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามให้ทางช่องน้องเอพารวยด้วยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินเอกก็เอาเลขเกี่ยวกับโควิดนะคะ อ่าเพราะว่าเข้ามาแล้วสองงวดติดๆนะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าอ่าสี่สองสองนะคะงวดนี้นะคะหมายเลขที่อ่าวัคซีนที่ฉีดลุงตู่นะคะหนึ่งห้าศูนย์เก้านะคะ กับสองห้าห้านะคะ อ่า แอดเลยจับคู่แยกให้นะคะหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์เก้าอันนี้ซื้อบนล่างนะคะถ้าชอบก็ซื้อถ้าไม่ชอบก็ผ่าน แอดเอามานำเสนอเป็นแนวทางให้นะคะแล้วก็เลขคุณป้าใจดีนะคะขอบคุณคุณป้าใจดีที่แบ่งปันมาให้นะคะงวดที่ผ่านมาคุณป้าก็ไปขอเลขตะไคร่นะคะแล้วก็หมายเลข บรรทัดนะคะก็คือสี่สองสองนะคะคุณป้าก็เลยมาแก้บนนะคะ งวดนี้นะคะคุณป้าก็ชอบอ่าก็ แก้บนได้อ่าหมายเลขบรรทัดนะคะสองแปดหนึ่งสี่ห้านะคะอันนี้แอดก็เลยเอามานำเสนอให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะคะถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะซื้อก็ขอให้มีสตินะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนแล้วก็มาต่อที่เลขอ่ะพ่อจ้ำนะคะอันนี้พ่อจ้ำบอกว่าอ่า คนที่อยู่ต่างประเทศนะคะก็ถูกเยอะมากเลยนะคะถูกทุกงวดนะคะเขาก็เลยโทรมาบอกพ่อจ้ำนะคะเลขที่อ่า เมืองนอกอ่าอ่าส่งมาให้นะคะหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งสามหกส่วนเลขพ่อจ้ำนะคะฝันต่องวดนะคะเจ็ดแปดเก้าหนึ่งศูนย์ห้า หกสี่นะคะอันนี้ล่างนะคะหกสี่ถ้าชอบก็ซื้อนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านแอดเอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้นในการเสี่ยงโชคนะคะเลขก็มีเข้า มีไม่เข้านะคะอันนี้ก็ขอให้มีสตินะคะแล้วก็มาต่อที่เลขปู่สี่หกนะคะอันนี้ให้เล่นล่างอย่างเดียวนะคะปู่ให้มาสองหางนะคะเก้าแปดกับเก้าเจ็ดนะคะถ้าเพื่อนชอบก็ซื้อนะคะ อันนี้เอามานำเสนอเป็นแนวทาง